ซองดูฮีคาใจหลังจากที่น้องสาวตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง อยากทราบว่าสาเหตุอะไรที่น้องสาวตัดสินใจในเรื่องนี้ติดตามได้ที่เรื่องนี้รู้ยัง
ในเบื้องต้นนะครับใน การตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณรอบๆที่เกิดเหตุในวันเกิดเหตุเนี่ยก็ ยืนยันชัดเจนว่า น้องผู้เสียชีวิตเนี่ยได้ ขับขี่รถจักรยานยนต์มาเพียงลำพัง แล้วก็เมื่อจอดรถจักรยานยนต์เสร็จแล้วก็ได้ ก่อเหตุกระโดดลงน้ำบริเวณสะพานขาวครับใกล้ๆสวนสาธารณะ ของศรีสะเกษนะครับ
ก่อน ที่มันจะไปกระโดดอ่ะผมตั้งคำถามว่ามันไปไหนมา ก่อนมันไปไหนมาแล้วมันมาที่นี่มันมาจากไหน แล้วเสื้อในกางเกงในทำไมมันไม่ใส่มา นี่คือความหมายที่อยากจะหาข้อเท็จจริงว่าทำไมมันถึงไม่ใส่เสื้อในกับกางเกงใน ไอ้กระโดดฆ่าตัวตายเนี่ยรู้กันทั้งหมดแล้วว่ามันประสงค์ที่จะปิดตัวเองกระโดดน้ำตายเนี่ยคือมันทำตัวมันเองเราเนี่ยรู้แล้วทุกคนน่ะรู้หมดแล้วว่าน้องอ่ะทำตัวน้องเอง จุดประสงค์ไม่ได้อยากจะรู้ว่ามันทำตัวมันเองแต่จุดประสงค์อยากจะรู้ว่าที่มันทำตัวมันเองเนี่ยมันเกิดจากการกดดันจากสิ่งที่มันเครียดจากตัวเองหรือมันเครียดจากคนอื่นหรือคนอื่นบังคับให้มันเครียดต้องทำแบบนี้ เวลามีปัญหา safe zone เขาคือพ่อ คือพี่ชายคือนี่แหละยายถึงแม้อาจจะไม่ค่อยมีเงินส่งเสียให้มากนักแต่ที่นี่มันคือ safe zone เพราะเขาเป็นคนคิดมากอยู่แล้ว เขาก็กลับมาที่นี่สิ่งที่เขาจะกลับมาที่นี่ได้คือหนึ่งเขาเป็นวันหยุดสองเขาต้องมีเรื่องเร่งด่วนเขาถึงกลับมาปรึกษาที่นี่ แต่วันนั้นน่ะ เมื่อวานเขาเดินทางมาที่นี่เช้า พอเช้าเสร็จปั๊บพ่อเขาบอกว่า ไม่เจอพ่อเขา พอไม่เจอพ่อเขาเนี่ยประมาณสัก30 นาทีเขาเดินทางกลับไปที่ศรีสะเกษแล้วก็เกิดเหตุกระโดดเลย คือสิ่งที่ซองอยากจะรู้ก็คือว่า ขณะที่น้องเดินทางมาเนี่ย น้องโดนกระทำมาหรือเปล่า หรือน้องโดนกระทำจากที่นี่ แล้วไปกระโดด
ในเบื้องต้นเราเชิญคุณพ่อนะครับแล้วก็ญาติมาให้ข้อมูล นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าน้องกับครอบครัวเนี่ยพักอยู่คนละที่นะครับ เราก็คงต้องหาข้อมูลจาก อุปกรณ์ข้างเคียงก็เช่นโน้ตบุ๊กโทรศัพท์มือถือหรือกลุ่มเพื่อนเขาที่ศึกษาด้วยกัน หรือว่าพักอาศัยอยู่ หอพักเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับก็เจ้าที่ ปัจจุบันนี้เจ้าที่สืบสวนก็ได้ลงพื้นที่ ตรวจสอบสาเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อยู่นะครับเพื่อนำความกระจ่างมาให้ครอบครัวเขาได้รับทราบนะครับ